นะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาไปดักไก่ครับผม ผมเจอไก่มันบุกสวนผมสักสองสามตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะดักมาต้มส้มครับ อ่า อ่า ไก่ครับเพราะว่า บุกมาสวนเนี่ยผมยับหมดละ ครับผม เดี๋ยวต้มส้มกินนะครับครับเดี๋ยวไปตัดไม้หวกมาแปลงกับดักก่อนครับ มันแห่นะยับมาได้มันเป็นไก่ข้างบ้าน เดี๋ยวผมจะทำกับดัก โดยใช้ไม้หวกนะครับ ไปดูวิธีทำกันครับผม แจ๊ะเอ๋ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่าครับผม อุปกรณ์นะครับเศษไม้ครับผม เชือก กี่ตัววะ นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน ปั๊บ เฮ้ย อ่า แกะไว้ประมาณนี้นะครับ แกะไว้มันดีดแห้งๆอ่ะ ให้สูงแล้วมันก็มันดีดมาแห้งเดียวมันบอกก้องตีนไก่ เอาแห้งๆหน่อยลงต่ำๆนะครับ ที่ได้ต้มโสมละ ครับเดี๋ยวมาทดลองกันครับผม ว่าบวงมันจะใหญ่จะน้อยเราต้องทดลองก่อน ไม้แก่นี้ ตีนก็จะไม่ย่ามนี่นะครับเดี๋ยวเข้ารวย ลองกันเนาะ โอเค การวิ่งกับเดี๋ยวการมันวิ่งเนาะ บวมก็จะฮอตพอดี โอเคใช้ได้ครับ ดักได้เลยครับผม ตอนเขาเตรียมอุปกรณ์นะครับ สำคัญต้องเอาไม้นี่ขึ้นสุดๆเลยครับ ขึ้นสุดๆไว้ก่อนอันตราย อ่า เอาแหววเฮ้ย กำตัวกันครับผม ครับ อ่า ต้องล่อมัน ปั๊บ จะเลื่อนลงครับผมให้มันแบบมินๆแล้วครับ อืม อืม มันลวกนะก่อนเนี่ยมันเจียวผมจะหอก อืม ให้มันดีบอกไง อ่าข้าวหอมมะลิครับ โรยเข้าไป ปุ๊บ อ่า เตรียมเครื่องได้เลยครับแม่แน่นอน นะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรียบร้อย อ่า เฮ้ย ของคอเลยแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้กองคอเลยคุณผู้ชม อ่า ต้มส้มมา